มื้อนี้ข้อยก็สิมาเฮ็ดอ่อมหอยกินเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนเฮาสิมาอ่อมเฮาก็เบิ่งหอยก่อน อันนี้ก็หอยงามงามหอยหลายหลายเห็นหอยแล้วก็สะออนเห็นแล้วก็คิดอยากกินอ่อมหอยบ้านเฮาเนาะเฮาสิมาเฮ็ดอ่อมหอยนั้นดาก็ได้บอกสามีว่าไปเก็บผักกะพูอยู่หลังหอเฮ้อแน่สามีก็ทำการย่างแล่นแต้นแล่นแต้นไปก็สิเด็ดเอาจัก2-3เบอร์นี่ล่ะพอได้เซินอ่อมหอยเนาะทุกคนรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนบ่เหี่ยวคนก็เหี่ยวหมานี่ล่ะเฮ้อหยอกทุกคนเอ้ยบ่มีเหี่ยวเพ้อดอกเอาละก่อนเฮาสิมาอ่อมหอยเฮาก็สิมาล้างหอยทำความสะอาดเช็ดถูเช็ดถูก่อนพุ่นใดทำการล้างไปหลายๆน้ำเลยทุกคนเอ้ยล้างแล้วๆเฮาก็สิมาต่อยก้นหอยเด้บ้านด่านะถ้าอ่อมหอยนะถ้าบ่ต่อยก้นมันสิบ่แซ่บเพราะเวลาเฮาต่อยก้นแล้วเวลาเฮากินแล้วเฮาสิได้จูบจูบจูบหอย
ก่อน หยอก เอา เอา
อันนี้ก็หลายคนก็หลายเอิ้นเนาะบางคนเขาก็เอิ้นหอยจูบบ้านข้อยก็เอิ้นหอยขมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บอ่อมหอยนี่บอกได้เลยว่าตำข้าวเบอร์เข้าไปโอ้แซ่บแซ่บอันนี้เอามาแต่ซิเลอร์วัตตี้ดาก็บ่ได้ซื้อมาจากซิเลอร์ดอกทุกคนเอ้ยหอยอันนี้ก็น้องเคยเอาเฮ้อตั้งแต่มื้อที่ค่อยไปไทยประกันมื้อวันอาทิตย์นั่นล่ะเพิ่นได้แบ่งเฮ้อเพิ่นไปหาปลาหาปูเพิ่นก็เก็บปูเป็ดหอยมาพุ่นใดสลีหอกกาบกับหม้อหน่อไม้มากก็ยังบ่พอยังหุบหอบหอยมาอีหอยก็จะมีทั้งหอยปังแม่นบ่ทุกคนหอยน้อยเยอะๆนั่นน่ะเด้แล้วก็สิมีหอยขมน้องเคยก็สิแบ่งเฮ้อดาว่าหอยปังน่ะบ่เยอะดอกเขาเยอะหอยขมผู้ใดมีสิทธิ์เลยเฮ้อมาเบิ่งวิธีอ่อมหอยค่อยก็สิสูตรของค่อยนั่นแหละทุกคนเอ้ยคือจะเสิร์ฟไปเลยก็เสิร์ฟลงไป
หอย เอามา หอย
อันนี้ก็สิมาตำข้าวเบอร์ก่อนตำข้าวเบอร์แล้วก็เสิร์ฟแจ่วลงไปมื้อนี้ก็สิเสิร์ฟแจ่วสัก 4-5 หน่วยก็พอแล้วก็เสิร์ฟเบอร์มักขี้หูดเอามาขี้หูดมาแต่สิเลยอีผักกำพูพี่น้องเอ้ยดาก็ทำการตำตำตำเละแล้วเฮาก็สิเทน้ำนั้นลงไปเสิร์ฟน้ำลงไปจักหน่อยโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันนั่นล่ะแล้วก็เทลงไปในหม้อหอยเลย
เบอร์
เวลาอ่อมหอยก็สิปรุงเครื่องให้มันเรียบร้อยแล้วก็จุดไฟ
เพราะว่า
หอยมันเป็นพืชที่สุกง่ายง่ายเด้ทุกคนหอยดามื้อนี้ก็เสื้อใบกว่ากระพูลงไปเสื้อผักโบลงไปเสื้อโฮซิเคอร์ลงไปมื้อนี้ก็อ่อมหอยสูตรค่อยได้ทุกคนเอ้ยสูตรของทุกคนเป็นแนวเลิกก็บอกกันมามื้อนี้ก็แซ่บคือเก้าหมดหม้ออันนี้ก็คือสามีกินผู้เดียวดาก็กิน2-3หน่วยนี่ละเฮ้อเอาก็สามีค่อยน่ะมากมากทุกคนเอ้ยขนาดกินหอยแล้วก็จูบบ่แล้วบ่โทจูบมื้อมือมื้อเว้นมื้อนี้ก็จูบหอยมื้อมือบ่ได้เลยมื้อเช้ามื้อเทงมื้อแลงกินแต่หอยมื้อมือมีค่อยนี่เป็นคนที่มักหอยเด้ทุกคนเพราะว่าตอนที่มาไทยทำอีทนะซื้อหอยแมลงภูมาบ่ได้เลยว่า
อ้อม สา
4-5 โลก็กินผู้เดียวจนมืดบ่ได้เลยว่ามักแท้ๆมักหอยอันนี้นะเบาว่าอยู่บ้านน่ะบ่เคยกินหอยแมลงภูเคยแต่กินหอยข้าง
เพิ่น
<laughs> เอาสไลด์แต่เว้าเลิงหอยมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็กินอ่อมหอยน้ำกันเนาะมื้อนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชีวิตค่อยในแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็มีแต่แบบนี้ล่ะพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลิกงานมาแล้วก็พากันหลับกันนอนไปเว้ามาก็ตัดภาพมาณตอนนี้เป็นเวลา5
เอา ว่อน
โมงเห็นมายมอยู่หน้าโรงงานแล้วก็อยู่บ่เป็นเอ็นบ่อยู่ก็สิมาต้อยมายมดินบ่แม่นเฮ็ดต้อยไปเฮ้อน้องสาวอยู่ไทยประกันนั่นล่ะทุกคนเอ้ยเอากับมายมอยู่หน้าโรงงานนี่มีฮอตสองโกกทุกคนก็เป็นโด กดก เห็นแล้วก็สะออนน้ำลายเฮยยืดๆ บ่แม่น ข้อยก็มักกินอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันกินบ่ได้ น้องสาวเห็นแล้วก็ โอ้ย ต่อยมาเฮ้อแน่ เพิ่นว่าเห็นแล้วน้ำลายเฮย น้ำลายแตกนำ บอกได้เลยว่าถ้าผู้เลอเฮ็ดดองเป็น เอาไปดองกินทุกคนเอ้ย มะยมก็ยามมันเป็นแล้วก็ดกดก บัดแล้วมันก็สิหล่นถิ่มซื่อๆ อันน่ะก็เสียดายของเนาะ ผู้เลอเฮ็ดดงเฮ็ดดองเป็นก็เอาไปดองมะยมทุกคนเอ้ย เอาไว้กินบัดยามมันมี ก็ยามมีแล้วก็ตายอึดตายอยาก บ่แม่น ยามมันบ่มีก็บ่มีแท้ๆใด น้ำลายเฮยปึ๊บๆก็บ่ได้กิน และนี่ทุกคนเบิ่งแน่ สาวๆเพิ่นเฮยยื้อปิดก็ปิดบ่คัก ปีนขึ้นไปเอาง่ามมะยมหักลงมาหั้นละสิสมน้ำหน้าตื้ม เฮ้อๆ ยอๆๆ กกมะยมมันก็บ่ได้สูงบ่ได้เยิงดอกทุกคนเอ้ย ยื้อปิดเอาก็ได้ แต่ว่าข้อยนะความสูงมันบ่ถึงกกมะยมซื่อๆ เฮ็ดแนวเลอซะเนาะ พ่อแม่เฮอมาส่ำนี้ เอาส่ำนี้ละ พอใจในสิ่งที่เกิดผู้ใด <laughs> เมื่อกี้นี่เว้าแต่สาวๆ มาตอนนี้ผู้เจ้าก็ปีนขึ้นง่อมๆ เฮ้ยๆ พี่น้อง